บ่ายเลย เช้าบ่ายเลยนะครับ ไม่มีงานไหนไปไหนเนาะ ที่เพชรบุรีไม่ได้ไปแล้วนะครับเพชรบุรี น่าจะไลฟ์เช้าครับเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้แต่ไลฟ์ทั้งวันนะครับพรุ่งนี้ อืม เอาน้ำพริกบ้านอาจารย์มาขายน้ำพริกรุ่นเก่าอ่ะ เหลืออยู่ประมาณหกสิบแปดกระปุก
หมีผ้าเช็ดตัวอยู่นี่นะ
ครับ
แม่แม่เขาถามว่าพี่หมีให้แม่เขาสั่งพริกอะชุดแรกนะของพี่คนนั้นใช่ป่ะที่ว่าจะไปเมืองนอกแล้วชุดที่สองของแม่แตนใช่ป่ะ
อืม ไม่อ่ะ
ไม่ใช่ชุดนี้ใช่ไหมพี่หมี
อืม อันนี้มันน้ำพริกรุ่นเก่า มีน้ำพริกชุดเก่าอยู่หกสิบแปดกระปุก
พี่หมีทำไมไม่รีบอาบน้ำอะนอน พี่หมีพรุ่งนี้พี่หมีไปไลฟ์ไลฟ์สดที่ยิมหนูได้ป่ะ ตอนเช้าอ่ะได้ป่ะ ไปไปไปนั่งดูหนูได้ป่ะ
อยากได้น้ำพริกส่งมาให้ด้วยที่สวิต
ได้ไหม
เอาที่อยู่มาสิครับออกค่าส่งเองนะ ออกค่าส่งเองนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ ค่าส่งแพงอ่ะ ออกเองไหมล่ะครับ ถ้ากล้าออกเองก็จะกล้าส่งให้อ่ะ สวิตมันเข้าได้ไหมครับน้ำพริก มันมีแต่รุ่นเก่าของอาจารย์อ่ะ เห็นมันอยู่ที่บ้านอาจารย์ผมก็เลยเอามาขายเนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้ตาแดง ไปย่างแมงดาแมงดาอะไรเยอะเลยอ่ะเนี่ยเหลือหกสิบแปด เหลือหกสิบแปดกระปุก เนี่ย อันนี้เป็นรุ่นพริกรุ่นเก่านะ ฟ้าเหลืองตาแดงปลาย่างเหลือแค่นี้เองสิบกระปุก ไม่มีหมดอายุแล้วจ้า น้ำพริกไม่มีหมดอายุจ้า เอาแบบใหม่ก็ได้นะแบบใหม่ส่งให้ได้ แบบเก่ามันจะก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แบบใหม่ก็มีแบบใหม่ผมก็สั่งมา ปักไม่เป็นอ่ะตะกร้า สวัสดีครับผมปักไม่เป็นอ่ะตะกร้า อยากได้แบบใหม่เดี๋ยวติดต่อไปนะคะครับ ติดต่อมาโลด มันเก็บไว้ได้นานเหรอครับน้ำพริกอ่ะ น้ำพริกเก็บไว้ได้นานเหรอครับ สวัสดีครับน้องชาย น้ำพริกแบบใหม่พร้อมโอน ไม่มีนะสิมีอยู่ไม่กี่ชุดเองอะแบบใหม่นะครับ โอนไม่โอนไม่กลัวหรอกพี่แจกฟรีเยอะแยะไป แต่มันจะไม่มีให้นะสิ มีแต่แบบเก่าได้ไหมล่ะ มีแต่แบบเก่านะเมื่อกี้ส่งให้ดูแล้วน่ะ แบบเก่ามันอยู่ที่บ้านอาจารย์ไงพี่ก็เลยมาขาย วันนี้ไปทำธุระมาครับ เอาแบบเก่าไหมล่ะ แบบเก่ากระปุกละหกสิบบาทเอง ออกค่าส่งเองเด้อ แบบเก่าอ่ะกระปุกละหกสิบบาท เอาไหมดิแบบเก่านะ วันที่ยี่สิบสองพี่ไปโคราช ไปด่านเกวียน ส่งทักมาส่วนตัวสิจ๊ะ หน้าโปรไฟล์จิ้มไปโลด แมงดาจะเยอะหน่อย มีแค่นี้นะล็อตสุดท้ายแล้วนะแบบเก่าขี้เกียจไปเอามาแล้วเด้อ ทักมาส่วนตัวนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปหาอาจารย์ครับไปนวดจ้า พักผ่อนบ้างนะจ๊ะไปนวดจ้า ไปนวดอโรมาจ้า แบบเก่าเอาไปให้คุณแท็กเถอะ ถ้าไม่มีคนซื้อกินเองจ้า ตาแดงสองปลาย่างหนึ่งแบบนี้ถือว่าสั่งได้หรือเปล่าวะ ได้หมดเหรอครับแบบเก่ามีอะไรบ้างก็มีตาแดง เอ่อ แมงดาปลาย่าง เอ่อ แมงดาปลาย่าง ตาแดงแมงดาปลาย่างมีหมดนะครับ วันนี้อาจารย์ไรครับ เพิ่งถึงบ้านสักพักหนึ่งครับ คุณก้อย สวัสดีครับ คุณกัญญา อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะครับ อันนี้มารีแลกซ์ มาแจ้งว่าพรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้ไปเพชรบุรีแล้ว เพชรบุรีไม่ได้ไปแล้ว หัวหิน สั่งยังไง ทักมาส่วนตัวสิจ๊ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ น้องตาล อยากได้ประวานน้องตาล อยาก เอ่อ มีน้ำพริกรุ่นเก่านะ ทักมาเลย ส่วนตัวเลย ทักมาส่วนตัวเลย แล้วส่งให้ ข้อความโอเค มีแต่บัตรทู <laughs> ถึงบ้านแล้วเหรอ น้ำตาลถึงบ้านแล้วเหรอครับ สวัสดีครับ คุณโอ โอ ขอบคุณมากเลย คุณอูป่ะ ส่งหัวใจให้ คนนี้เหมือนมีไลน์นะ แต่ไม่เคยคุยกัน เนี่ย ชื่ออูเนี่ย อาบน้ำนอนแล้วค่ะ อ๋อ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะ มีตาแดงแมงดาปลาย่างนะ แบบรุ่นเก่านะ กระปุกละหกสิบบาท ออกค่าส่งเองเด้อ ยังครับ เจ้าอะไรนะ เจ้าอะไรนะ ทักไปส่วนตัวนะ หน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์เป็นแบบเก่านะ มีตาแดงแมงดาปลาย่าง ตาแดงมีแค่ประมาณสิบกระปุกแค่นั้นเอง แล้วก็ปลาย่างสิบกระปุก อีกสี่สิบกระปุกจะเป็นแมงดานะ ค่าส่งออกเองเด้อ ใครใครอยู่ข้างล่างสุดอะออเดอร์ใครอยู่ข้างล่างสุดให้คนนั้นเด้อ เพราะว่ามันจะเหลือแต่แมงดามันเยอะมาก แมงดาอร่อยนะ ของแบบเก่าอ่ะ แมงดาอร่อยมากเลยอ่ะ น้ำพริกแมงดาอร่อยมาก กระปุกเขียวๆ เอาใครซื้อสิบกระปุกส่งฟรีแล้ว ใครซื้อแมงดานะพริกแมงดาสิบกระปุกส่งฟรี โอ้ยค่าส่งแพงว่ะ ค่าส่งแพงไม่เอาไม่เอาดีกว่า ค่าส่งแพง สิบกระปุกมันหนัก
อ้าวแล้วจะรอดทำไมเข้ามาแล้วล่ะ
สั่งได้ทางไหนส่วนตัวเลยทักส่วนตัวมาเลยครับ
แล้วขึ้นไปไหน
ส่งฟรีสวิตสิบกระปุก พูดเป็นเล่นพี่อ่ะ ส่งฟรีสิบกระปุกก็สั้น สวิตเลยนะ ปวดเมื่อยมากเลยอ่ะพรุ่งนี้ว่าจะไปนวดอโรมา หาร้านนวด สวัสดีครับ คุณดาร์กช็อกโกแลต เดี๋ยวสัก ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าทุ่ม ห้าทุ่มพอเดอร์ลงไลฟ์อาบน้ำนั่งสมาธินอน ไม่มีตะกร้าปักไม่เป็นนะครับมันมีแต่น้ำพริกรุ่นเก่า มันมีแต่น้ำพริกรุ่นเก่านะครับ ตาแดงแมงดาไปย่างกระปุกละหกสิบบาทส่งค่าส่งเองเด้อ เป็นกระปุกแก้วอะ ต้องมานั่งพันบับเบิ้ล good night ค่ะแหมเพิ่งเข้ามา good night เลยนะ น้องดาร์กสวัสดีเสร็จตามข้อความที่สอง good night good night ครับฝันดีครับ ไปนอนได้แล้ว ดึกแล้ว ปากชอบแตกอ่ะ คุณบล็อกไปแล้วไปไหนมา อ๋อวันนี้ไปทำธุระมาครับ คุณไหน น้ำพริกหมดแล้ว น้ำพริกของอาจารย์หมดแล้ว มีแต่ของผมตอนนี้ สวัสดีครับ inbox มานะ พรุ่งนี้จะจัดส่งให้ พรุ่งนี้จะจัดแพ็คแล้วก็ส่งให้ กระปุกละหกสิบบาท ค่าส่งต่างหาก ค่าส่งตามจริงจ้า ค่าส่งห้าสิบบาทแล้วกัน เผื่อบางคนสามสิบ เก้ายี่สิบเนี่ย ไปเติมให้คนที่แปดสิบ ก็จะสมมติแปดสิบ พี่คิดห้าสิบบาท พี่ก็จะเอายี่สิบเนี่ย เฉลี่ยกันไปถ่วงกันไปห้าสิบบาทจบ น้ำพริกอร่อยไหม ก็อร่อยนะครับ วันนี้ใส่ยีนเปล่าจ๊ะ ไม่ได้ใส่เลยว่าจะใส่ครับ ลืม น้ำพริกมีอะไรบ้าง แมงดาตาแดงแปะ เอ้ย แมงดา เอ้ย ตาแดงแมงดาปลาย่างครับ วันนี้ไม่ครับ วันนี้ไปทำธุระ พรุ่งนี้ไลฟ์สดครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุณได้เห็นแล้ว ให้โอนเลยไหม ใจเย็นๆจ้า รอ รอก่อน สั่งทางไหน inbox เลยจ้า ส่วนตัวจ้า ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งอะไรดี โอ้ย ง่วงอ่ะ พรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้ไปเพชรบุรีนะครับ พรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้ไปเพชรบุรีนะ พรุ่งนี้อยู่บ้านจ้ะ พรุ่งนี้จะไปนวดจ้ะ ไปนวดไปสปา ไปนวดแถวรัชดา พรุ่งนี้อาจารย์ไลฟ์ครับ หัวเราะอะไรอะครับ เอ้อ หัวเราะอะไรกัน สวัสดีครับทุกคน พี่นี่แหละไปนวด อาจารย์จะไปนวดอะไรนะ อาจารย์นวดไม่ได้ ครับผม อ๋อ นวดแถวรัชดา สวัสดีครับ คนมาก่อนจะได้ก่อนนะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าง แมงดาจะมีเยอะ สี่สิบกระปุก ครับผม สปาผิว ผมเป็นคนชอบนวดนะ ผมเป็นคนชอบนวดมากเลยอ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ผมเป็นคนชอบนวดมากเลยนะ ไม่ชอบนวดไทยนะ ชอบนวดอารมณ์มาก มันสบาย แบบ นวดแบบคลายเส้น ไม่รู้อ่ะ โอ้ยตายจะหลับแล้ว ไปนอนอะไรบ้านอาจารย์เขาก็นอนบ้านเขาสิ พี่ก็อยู่ของพี่สิครับ แมงดา ตาแดงแมงดาปลาย่างนี่นี่นี่ เอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดในบ้านกลัวหายนี่ นี่นี่แมงดาเห็นป่ะแมงดามันมีตั้ง สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเนี่ย เนี่ยปลาย่างมีแค่นี้เองปลาย่างมีสิบ ตาแดงมีอยู่สิบเจ็ด ใครจะได้อันไหนไปเยอะอ่ะ เนี่ยมีแค่เนี้ยกระปุกละหกสิบบาท inbox มาเลย inbox มา เลยครับ แต่นี่มันเป็นรุ่นเก่าไงไม่ทันเหรอไม่เคยซื้อรุ่นเก่าของอาจารย์เหรอ พวกเธอไม่เคยกินกินน้ำพริกกับรุ่นเก่าของอาจารย์เหรอ หึ หน้าลอยอ่ะ ปามี่ยกเลิกอะไรครับปามี่ยกเลิกอะไร ไม่เคยโอ้รุ่นเก่าก็อร่อยนะคนละแบบ กะเพราแมวจอยเข้าร่วม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะ พรุ่งนี้อาจารย์ไลฟ์อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนนะ เผ็ดไหมเหรอ ของใหม่อ่ะมันก็ มันก็เผ็ดอ่ะน้ำพริกน้ำพริกอาจารย์เผ็ดเผ็ดหมดเหรอครับ พี่มองว่าเผ็ดหมดเหรอครับ น้ำพริกตาแดงสามกระปุกค่ะ ไม่เป็นไรทักไว้เลย ได้แน่นอน ใครสั่งก่อนได้ก่อนเจดาไม่ต้องกลัวครับเจดา พี่หมีครับฝากถามอาจารย์ได้ไหมคะถามอะไรล่ะครับ จะถามอะไรอ่ะ ถามอะไรล่ะครับ สวัสดีครับน้องหน่อย จะถามอะไรก่อน จะถามเสาเสาไฟฟ้าหน้าบ้านดีไหมอย่างเงี้ยเหรอ เป็นน้ำพริกแบบเก่านะ เป็นน้ำพริกแบบแบบเก่านะ ไม่ใช่แบบใหม่นะ เป็นแบบเก่านะครับกระปุกละหกสิบบาทค่าส่งออกเองเด้อ โอ้ขอบคุณครับ อีกแปดนาทีจะนอนแล้วเด้อจะไปอาบน้ำแล้วนั่งสมาธิแล้วครับ ตาจะดับแล้ว อ๋อสั่งทางแชทแล้ว เป็นน้ำพริกแบบเก่านะบอกไว้ก่อนนะครับ น้ำพริกแบบเก่านะ ค่าส่งออกเองเด้อ ส่งที่อยู่ไว้ใน inbox เลย นั่งสมาธินานแค่ไหนแล้วแต่ครับ แล้วแต่เลย แล้วแต่สภาวะ ไหนอ่ะใครจะถามอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ย ถามมาสิครับ กิฟซี่ก็มา สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ มาอุดรวันไหนคะ ไม่รู้เลย ตอนแรกอ่ะเขามีงานแล้วเขาก็ cancel ไปแล้ว วันนี้ไม่เห็นอาจารย์ขึ้นไลฟ์อ๋ออาจารย์ติดธุระครับ ตาจะดึงหางตาก่อน หากเราทำบุญใส่บาตรให้พ่อแม่หรือถวายเพลสมมุติเราถวายอาหารหนึ่งชุดแต่อธิษฐานให้พ่อแม่ อะไรอ่ะ หากอาพิมพ์ตอบมาเลยหากเราทำบุญใส่บาตรให้พ่อแม่หรือ ถวายเพลสมมติเราถวายอาหารหนึ่งชุดแต่อธิษฐาน ไลน์มาหาพี่ถามพี่ทักพี่ทักโปรไฟล์ส่วนตัวมาก็ได้เดี๋ยวพี่ตอบให้ไหม ทักโปรไฟล์ไปถามให้พี่เลยปะ เดี๋ยวพี่ไปตอบให้ครับ ทักส่วนตัวไปถามกับพี่ไป เขาจะได้รับคนละชุด หรือหนึ่งชุดแบ่งกันคะ คือคนที่จะได้รับอ่ะ พวกเนี้ย ต้องอยู่ในภพภพภูมิเปรตนะ ถ้าเป็นภพอื่นไม่ได้อะ แต่การทำบุญนั่นแหละดี ในละครกับชีวิตจริงมันเหมือนกันที่ไหนล่ะครับไม่เหมือนกันนะหน่อย อืม พี่หมีคะถ้าเราทำถ้าเราเป็นคนทำอาหารให้แม่ เอาถาดอาหารมาจบหัวจบเก้าแต่พ่อเป็นคนใส่บาตร บุญได้เท่ากันไหม อยู่ที่เจตนานะ มันอยู่ที่เจตนาได้หมดอ่ะ ใครเจตนาทำบุญก็มันก็ได้ทุกคนแหละ จบไม่จบใครทำ คนทำได้คนไม่ทำก็ไม่ได้ตามนั้นแหละครับ ง่ายๆไปพักผ่อนเถอะคุณหมี ไล่วะซ่าน ส่งวิกมาให้ก่อนสิจะไปนอนแล้วน่ะส่งวิกอ่ะวิกเอวิสอ่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าได้หรือไม่ได้น่ะ ถ้าอยู่ในภพภูมิที่บอกก็ได้ ถ้าไม่อยู่ในภพภูมินั้นก็ไม่ได้ครับ โอ้ สวัสดี เสร็จแล้วก็ฝันดีเลย My God โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่ นอนแล้วไม่ไหวครับ